สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่เดี๋ยวได้เรียงให้ฟังกันนะครับก่อนจะไปครับไปแวะดูผลงานเมื่อวานหน่อยเมื่อวานนะครับให้ที่วิลล่าราคาเสมอคนนี้เรายกนะครับให้ลองที่ฟอเรสต์คนนี้อิ่มๆนะครับคู่สุดท้ายไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ได้เต็มนะครับไปยินดีด้วยเหมือนเช่นเคยนะครับหากใครตามบอลใน YouTube นะครับส่วนบอล วี พี นะครับให้ที่แมนซิตี้เหมือนกันก็อิ่มๆมาเหมือนกันนะครับหากใครนะครับอยากได้บอล วี พี แอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอหรือลิงก์ในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่งตรงให้ท่านทุกวันเดี๋ยวดูวิเคราะห์บอลนี้กันครับ คู่แรกนะครับอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมครับคู่แต่เวลาสองทุ่มราคาตอนนี้ทีมเยือนเวสต์แฮมต่อเสมอนะครับความน่าจะเป็นวันนี้บอกเลยว่าด้วยสถานการณ์ที่ต้องหนีตายทั้งสองทีมนะครับทำให้ฟอร์มการเล่นช่วงหลังเริ่มกลับมาทำทรงและเก็บคะแนนอย่างต่อเนื่องแน่นอนว่าศึกครั้งนี้สำคัญกับทั้งคู่ครับไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายแพ้แน่นอนอย่างไรก็ดีครับหากต้องเลือกจิ้มสักหนึ่งทีมนะครับยังเชื่อมั่นในบอร์นมัธครับน่าจะเก็บสามแต้มในลังไปได้นะครับเพราะผลงานสี่เกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้ถึงสามเกมนะครับและผลิตสกอร์รวมๆกันไปหกประตูนะครับด้านสภาพความพร้อมของทีมตัวหลักก็สมบูรณ์นะครับเล่นเข้าขาเป็นอย่างดีส่วนทางกับทีมเยือนเวสต์แฮมครับเพิ่งบินกลับมาจากเบลเยียมนะครับหลังเพิ่งเสร็จศึกบอลถ้วยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับทำให้ขุมกำลังมีเวลาพักน้อยกว่าพอสมควรนะครับแถมแนวรับเนี่ยค่อนข้างแจกอยู่เหมือนเดิมครับสามหนท้ายในลีกโดนยิงแล้วเจ็ดประตูนะครับดูทรงแล้วมีแนวโน้มจะโดนเกมรุกดุดันของเจ้าถิ่นเล่นงานครับเพราะฉะนั้นคู่แรกนะครับแนะนำให้ไปที่บอร์นมัธครับคู่ที่สองนะครับอยู่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านรับเยือนของสเปอร์คู่ที่เวลาสองทุ่มเหมือนกันราคาตอนนี้เจ้าบ้านนะครับนิวคาสเซิลต่อครึ่งลูกความน่าจะเป็นวันนี้นะครับแมตช์นี้ทีมเยือนสเปอร์เนี่ยมีหวังบุกเจ้าได้เหมือนกันนะครับแม้ล่าสุดเพิ่งเสียท่ายกับบอร์นมัธมาสองต่อสามแต่ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่แพ้ใครมาสี่เกมเลยนะครับและยิงรวมๆเก้าประตูนะครับเอาจริงๆเนี่ยเกมรุกของสเปอร์ไม่ธรรมดานะครับติดแค่แนวรับแจกเยอะไปหน่อยหากแก้ไขตรงนี้ได้เชื่อว่าเก็บแต้มได้สบายครับสอดคล้องเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลเพิ่งแพ้กับวิลล่าแบบเสียทรงเลยนะครับศูนย์ต่อสามน่าจะทำลายความมั่นใจได้พอสมควรครับจริงอยู่พวกเขาได้เปรียบหลายด้านนะครับแต่ด้วยศักยภาพของทีมที่ใกล้เคียงกันเรทเปิดออกมาต้องสามคะแนนเท่านั้นดูทรงแล้วลุ้นเหนื่อยครับโอกาสที่ผลจะออกทั้งสามหน้าเนี่ยมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่สองแนะนำให้อยู่รองครับประคองตัวสบายใจสุดนะคู่ที่สองรองที่สเปอร์ครับ คู่สุดท้ายครับมาอยู่ในศึก เอฟ เอ ครับของอังกฤษนะครับไบรตันนะครับเปิดบ้านรับเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ไบรตันต่อปอลบห้านะความน่าจะเป็นนะครับน่าจะเป็นแมตช์ที่สูสีคู่คี่พอสมควรนะครับแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเปิดหน้าเสือด้วยการเป็นรองหน่อยๆก็ตามแต่ด้วยศักยภาพของทีมมาตรฐานตัวผู้เล่นก็ยังเอาเรื่องอยู่ดีนะครับขณะที่ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งเพียงแต่ปัญหาแนวรับที่เดี้ยงติดโทษแบนกันเยอะไปหน่อยนะครับทำให้กุนซือเนี่ยเอริกเทนฮากนะครับต้องหมุนนักเตะมาประจำการชั่วคราวแต่ถ้าว่าปัญหาเนี้ยไม่ได้เกิดกับพวกเขาเป็นทีมเดียวนะครับทางด้านไบรตันก็เจอวิกฤตในเช่นกันเพียงแต่อาจจะดีกว่าตรงที่แผงหลังนะครับมีเวลาเล่นกันมากกว่านะครับปรับจูนกันเยอะกว่าส่วนแนวรุกก็น่าสนใจครับตัวหลักอย่างอีแวนเฟอร์กูสันเนี่ยเจ็บนะครับทำให้แดนนี่เวลเบกเนี่ยน่าจะได้บูนะครับวันนี้ดูทรงแล้วมีโอกาสจบเสมอในเก้าสิบนาทีครับเชื่อว่าจะเล่นรัดกุมทั้งคู่เมื่อพิจารณาจากเรทภาพรวมต่างๆแนะนำให้อยู่รองดีกว่าครับสองมุมคุ้มยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นคู่สุดท้ายลองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจบแล้วนะครับสามคู่ได้เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับไปที่บอร์นมัธคู่ที่สองลองที่สเปอร์ครับคู่สุดท้ายลองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ